ในยุคที่การเรียนรู้ออนไลน์กลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของนักเรียน แหล่งรวมคลังข้อสอบออนไลน์ได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการเตรียมตัวสอบและการฝึกฝนทักษะในวิชาต่างๆ ซึ่งมีหลายแหล่งที่เราได้รวบรวมนำมาให้เด็กๆ ได้เข้าไปศึกษาดังนี้ 1 ทูปลูกปัญญาคลังความรู้ออนไลน์ ที่รวบรวมชุดข้อสอบสำหรับการสอบไว้แล้วทุกชั้น ทุกวิชา ครบทุกกลุ่มสาระ นำเสนอเนื้อหาการเรียนรู้ที่ครอบคลุมทุกระดับชั้น ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาจนถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย นักเรียนสามารถเลือกเรียนผ่านวิดีโอบทเรียน บทความ แบบฝึกหัดเกม และกิจกรรมต่างๆ มีชุมชนนักเรียนออนไลน์ นักเรียนสามารถแลกเปลี่ยนความรู้ เรียนรู้จากกันและกัน ถามตอบข้อสงสัย พูดคุยกับเพื่อนๆ 2. TEDx เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สามารถใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาทั้งความรู้ และทักษะสำหรับผู้เรียนทุกระดับ เข้าถึงได้ฟรีผ่านเว็บไซต์และ YouTube ทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา มีเนื้อหาครอบคลุมหลายสาขาวิชา ทั้งวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ประวัติศาสตร์ ศิลปะ และอื่น ๆ วิดีโอส่วนใหญ่ใช้แอนิเมชันและกราฟิกสวยงาม ทำให้การเรียนรู้เป็นเรื่องสนุกและเข้าใจง่าย มี TEDx Club ส่งเสริมการสร้างชุมชนการเรียนรู้ที่นักเรียนสามารถแลกเปลี่ยนความคิดและประสบการณ์ร่วมกัน 3. Quizlet เป็นเว็บไซต์และแอปพลิเคชันที่ช่วยในการเรียนรู้โดยเน้นไปที่คำศัพท์และความหมาย มีฟีเจอร์ที่หลากหลายที่ช่วยให้นักเรียนจดจำและทบทวนเนื้อหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ใช้งานฟรี มีทั้งเว็บไซต์และแอปพลิเคชันบนมือถือ เหมาะกับการเรียนรู้เนื้อหาเกี่ยวกับภาษาต่างประเทศ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และอื่น ๆ ฝึกออกเสียงคำศัพท์ และมีแบบทดสอบหลากหลายรูปแบบ แชร์ความคืบหน้าการเรียนรู้กับเพื่อนหรือครูได้ 4 code.org เป็นเว็บไซต์ที่สนับสนุนการศึกษาด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ มุ่งหวังให้นักเรียนได้เรียนรู้การเขียนโปรแกรม บทเรียนกิจกรรม และเกมต่างๆ บน code.org ถูกออกแบบมาให้น่าสนใจและสนุกสนาน ช่วยให้นักเรียนเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีเนื้อหาให้เลือกเรียนรู้มากมาย ครอบคลุมทักษะการเขียนโปรแกรมในหัวข้อต่างๆ เว็บไซต์และแอปพลิเคชันของ code.org ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย เหมาะสำหรับนักเรียนทุกวัย 5. เด็กดี เป็นเว็บไซต์และชุมชนออนไลน์สำหรับวัยรุ่น มีแหล่งข้อมูลและข้อสอบสำหรับการเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยในประเทศไทย มีบทเรียนให้เลือกเรียนมากมาย ครอบคลุมเนื้อหาที่หลากหลาย เหมาะกับความสนใจและความต้องการของผู้เรียน มีบทเรียนวิชาการและเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัย เนื้อหาครอบคลุมวิชาต่างๆ บทเรียนเสริมทักษะ มุ่งพัฒนาทักษะต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับชีวิต และเตรียมความพร้อมให้นักเรียนสำหรับการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพ สามารถเข้าถึงบทเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านเว็บไซต์เด็กดี หรือแอปพลิเคชันเด็กดี โดยบทเรียนถูกออกแบบมาให้น่าสนใจและสนุกสนาน ช่วยให้นักเรียนเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การใช้แหล่งข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้น้องๆ สามารถเรียนรู้และฝึกฝนทักษะในหลายวิชาได้ฟรี ทั้งนี้สามารถเข้าถึงบทเรียนและข้อสอบได้ทุกที่ทุกเวลา